สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมสุรพลสปอร์ตชาแนลจะนำเสนอเรื่องราวของวอลเลย์บอล VNL 2021 ที่เมือง Rimini ประเทศอิตาลี ซึ่งทีมสาวไทยได้เดินทางไปร่วมการแข่งขันครั้งนี้ด้วย โดยมี 7 เซียนนำทีม อันมีนุสราต้อมคำ ปลื้มจิตถินขาว มาริกากันทอง ออนอุมาสิทธิรักษ์ วิลาวัณย์อภิญญาพงศ์ อัมพรย่าผา และถาประภัยพันธ์ชัยศรี โดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 5 วีค โดยวีคแรกเริ่มวันที่ 25 พฤษภาคม ไทยพบกับญี่ปุ่นเวลา 2 ทุ่ม วันที่ 26 ไทยพบกับเกาหลีใต้เวลา 17 นาฬิกา วันที่ 27 ไทยพบกับจีนเวลา 3 ทุ่ม ส่วนวีคที่ 2 วันที่ 31 ไทยพบกับเนเธอร์แลนด์เวลา 15 นาฬิกา วันที่ 1 มิถุนาไทยพบกับเซอร์เบียเวลา 2 ทุ่ม วันที่ 2 มิถุนาไทยพบกับสหรัฐอเมริกาเวลา 17 นาฬิกา วีคที่ 3 6 มิถุนายน ไทยพบกับตุรกีเวลา 18 นาฬิกา วันที่ 7 มิถุนาไทยพบกับรัสเซียเวลา 15 นาฬิกา วันที่ 8 ไทยพบกับโดมินิกันรีพับลิกเวลา 15 นาฬิกา ส่วนวีคที่ 4 วันที่ 12 มิถุนาไทยพบกับเยอรมันเวลา 17 นาฬิกา วันที่ 14 มิถุนาไทยพบกับโปแลนด์เวลาเที่ยงคืนครึ่ง วันที่ 15 มิถุนาไทยพบกับบราซิลเวลาเที่ยงคืนครึ่ง ส่วนวีคที่ 5 วันที่ 18 ไทยพบกับเบลเยียมเวลา 18 นาฬิกา วันที่ 19 ไทยพบกับแคนาดาเวลา 20 นาฬิกา วันที่ 20 ไทยพบกับอิตาลีเวลา 18 นาฬิกา แล้วจะเอา 4 ทีมที่ดีที่สุด ผ่านเข้าไปสู่รอบรองชนะเลิศในวันที่ 24 มิถุนายน และหลังจากนั้น รอบชิงชนะเลิศ จะจัดในวันที่ 25 มิถุนายน ปกติถ้าไม่ติดเรื่องวัคซีน ผมจะเดินทางไปเชียร์ถึงขอบสนามเลยครับ เพราะว่าประเทศเยอรมันที่ผมอยู่นี้บินไปที่เมือง Rimini ประเทศอิตาลีก็ใช้เวลาไม่เกิน 2 ชั่วโมง ดังนั้นจึงขอชวนพี่น้องชาวไทยทุกคนส่งแรงเชียร์แรงใจไปช่วยนักตบสาวไทยในการสู้ศึก VNL ครั้งนี้ด้วยนะครับ หากชอบคลิปนี้โปรดกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ